ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ ปรบมือดังๆ ชื่อนี้คือ
ชื่อนี้คือ GEMS ครับผม
เจมส์นะครับ
ครับผม
ถ้าแปลตรงๆคือตรงตัวเลยไหมฮะเจมส์
ใช่ครับคือตรงตัวเลยครับก็คือความหมายว่าอัญมณีครับผมซึ่งพวกผมเนี่ยก็เปรียบกับทุกคนนะครับคืออัญมณีที่มีค่าเป็นของตัวเองครับซึ่งไม่มีการซ้ำกันใดๆทั้งสิ้นเหมือนค่าที่พวกผมเป็นครับซึ่งทุกคนก็จะมีค่าต่อพวกผมเช่นกันครับ
อ่ะ ประกาศขนาดนี้แล้ว ต่อไปนี้ ต่อไปนี้เราจะแสดงตัวแล้ว เราชื่ออะไรนะ เจมส์นะครับ เราคืออัญมณีที่มีค่าสำหรับหนุ่มๆกลุ่มนี้นะครับ เราคือเจมส์ของ Element นั่นเองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนาบน้องเลย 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 ผมว่านะ พวกคุณสองคนนะ นั่งดูตั้งแต่ต้นเลย
ครับผม
ตั้งแต่เริ่ม premiere เอ็ม วี เลย
ถูกต้องครับ
ตั้งแต่น้องเริ่มเดบิวต์เพลงตัวเองในวันนี้
ถูกต้อง
ผมถามความรู้สึกในฐานะรุ่นพี่หน่อย สำหรับสิ่งที่น้องฝ่าฟันกันมาจนมีวันนี้
ครับ
พี่ๆว่ายังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วถ้าพี่บอกว่าผมนั่งมองตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมครับ จริงๆแล้วผมนั่งมองน้องมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วครับ คือ คือพวกเราอ่ะไปตามจังหวัดต่างๆ ไปตามหาน้องๆเพื่อมาเป็น วงบอยแบนด์รุ่นน้องเราครับ เราผ่านรายการขึ้นมาผมได้เคยได้รับบทเป็นรุ่นพี่หรือว่าบิ๊กบอยคอปเตอร์เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆ เอส บี ไฟว์ ทุกคนเนี่ย ได้ดูแลแล้วก็ น้องๆมาแล้วแถมเราถ่ายละครด้วยกันเนาะเพราะงั้นเราจะสนิทกันเราก็เห็นนิสัยมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เอ่อผมแบบ ดีใจมากๆที่มานั่งอยู่ตรงนี้เราได้เห็นน้องๆเต้นได้ขนาดนี้กับเมื่อสองปีที่แล้วเราเห็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดมาก โอ้โห ดีใจมากๆ เมื่อกี้เห็นแบบเศร้าๆกัน แล้วก็บอกว่าโดนเอ่อคำสบประมาทใช่ไหม พี่สามารถเป็นได้อีกหนึ่งตัวอย่างนะ ถ้าไม่โดนอ่ะ ไม่ดังหรอกน้อง เชื่อพี่ เออ สู้ๆนะ แล้วก็เป็นกำลังใจ เชื่อว่าน้องๆทำได้ หวังว่าในอนาคตน้องๆคงจะมีอัญมณีล้นไปถึงนู่นละฝั่งนู้นเลยนะ ครับผม
ครับคอปเตอร์เชิญครับ
ก็ได้เห็นวง Element เนี่ยแหละครับ ก็ในทุกๆ process ตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มซ้อมกันตั้งแต่เมื่อ สอง ปีที่แล้ว แล้วก็เห็นทุกๆกระบวนการที่ผ่านมาในการเติบโตของ Element ก็อยากจะบอกว่า ภูมิใจมากๆครับ คือในในวันนั้นเนี่ยที่เราคิดว่าเรา แบบเป็นคนหนึ่งที่มีหน้าที่ในการที่แบบมอบเขาเรียกว่าประสบการณ์ให้กับพี่ๆแล้วก็น้องๆกลุ่ม Element นี้ แต่นะวันนี้ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเขาเก่งกว่าผมทุกคนแล้วตอนนี้
ว้าว
ในความสามารถของพวกเขาในความแพรวๆในวันนี้ที่เขาได้ทำให้เห็นผมเชื่อว่าพวกเขาพร้อมแล้วจริงๆที่จะเป็นศิลปินคุณภาพ ที่จะประดับวงการ T-Pop ต่อไปในอนาคตครับ
นี่ แล้ววันนี้ครับทั้งคิมมอนและคอปเตอร์นะครับมีช่อดอกไม้นะครับมามอบเป็นกำลังใจให้กับน้องๆอ่ะเดี๋ยวให้พี่คอปเตอร์เป็นตัวแทนมอบแล้วกันครับเชิญครับอ่ารับเลยเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้
ครับ